สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ก็เรามาตามตอบหวยลาวพัฒนาเลยนะครับ งวดนี้ เอฟ ซี ถือหวยไหมครับ เออ ก็เอฟไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับ ก็ ขอโทษขออภัยนะครับ เนื่องจากเราติดงานอยู่นะครับ เอฟยังไม่ได้กลับบ้านเทื่อนะครับ ก็มาดูแค่เอาตัวเลขเลขคำอธิบายก็พอนะครับ งวดนี้ ชุดคัดเลือกของเรามานะครับ ไปที่ หนึ่งเจ็ด สองตัวบนนะครับ ก็จะมาคัดเลือกแบบวิธีเก้าวิธีเดิมนะครับ สู้นี้ สู้สิบหน่วยครับ เข้าไปที่เจ็ด สองสู้นี้ เดินต่อเนื่องนะครับ และดีหนึ่งดีสอง ก็เข้าไปที่เจ็ด สู้นี้ก็ เจ็ด เออ ตัวนี้เข้าไปที่เลขหนึ่ง สู้สิบหน่วยสองสู้เออสู้สิบหน่วยสู้นี้ เดินดีนะครับ สู้นี้นะครับ สามสิบสี่งวดนะครับ สู้นี้นะครับ ก็เราจะมา เอาอย่างนี้นะครับ เราจะเริ่มจาก ดีสอง ก็นะครับ แล้วก็ตัวเลขเด่นสามตัวนี้นะครับ ดีหนึ่ง ดีสองงวดนี้เข้าไปที่เจ็ดก็ถือว่า สองสู้นี้จับตัวได้คู่นะครับ เออ สู้นี้ก็ลุบไปแค่หนึ่ง หนึ่งงวดสองงวดนะครับ ก็จะเป็นงวดที่สี่สิบเจ็ดของเรา สำหรับ ดีหนึ่งก็จะได้ศูนย์เก้าสี่หนึ่งเจ็ดหกห้า ดีสอง แล้วก็หกเก้าสองสี่ห้าแปดเจ็ดนะครับ ตัว ดีหนึ่ง ดีสอง งวดนี้มันก็จะชนไปที่สี่ห้าหก เจ็ดเลขเก้านะครับ ทุกครั้งมันก็จะมี ห้าตัวเสมอนะครับ ก็จะมาเอาสูตรนี้ต่อนะครับ เอจะเริ่มจากสูตรนี้ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สามสิบหกของเรานะครับ สูตรนี้เดิน ต่อเนื่องอยู่นะครับ งวดนี้เข้าไปที่หนึ่ง งวดนี้ก็จะได้สี่หกเจ็ดนะครับ เอฟก็เขียนมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะค่อยๆไปเทื่อละสูตรนะครับ เอฟก็จะ คัดเลือกให้ เอฟ ซี เข้าใจ เพื่อไม่ให้ เอฟ ซี งงนะครับ เออ สู้นี้ก็ตัวนี้ก็ตัวเมื่อกี้นะครับ สำหรับ สู้สิบสอง บี และสิบสาม บี งวดนี้ มันก็จะชนไปตัวนี้นะครับ สิบสอง บี งวดนี้ ได้ สามหกแปดนะครับ ถ้าเรามองตัวนี้นะครับ สู้นี้นะครับ สู้นี้และสู้นี้ และสู้นี้นะครับ มันก็จะชนไปที่หกตัวเดียวนะครับ ถ้างั้นเอจะขอยึดตัวนี้เป็นตัวเด่นเลยนะครับ เออ ถ้าเราให้เด่นไปที่หกนะครับ เด่นไปที่หกนะครับ จะสามสู้ ถ้าเราให้เด่นไปที่หกเอจะเลือกอย่างนี้ต่อนะครับ เอก็จะมาเลือกชุดนี้นะครับ ถ้า เอฟ ซี มีชุด ละสิบแมนแมนก็มาคัดเลือกเอาชุดนี้ก็ได้นะครับ ชุดนี้ เอ็ดว่า เข้าทุกงวดนะครับ งวดนี้ เข้าไปที่หนึ่งเจ็ดตรงๆนะครับ งวดที่อ้อเจ็ดสอง ก็เข้าไปที่ตรงๆนะครับ เออ อย่างนี้นะครับ งวดนี้เราให้เด่นไปที่หกเอจะดึงตัวนี้นะครับ หกศูนย์ หกสาม หกสอง หกสี่ หกแปด หกเก้า และหกหนึ่งนะครับ เอสดึงมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ไม่งงนะครับ ก็จะไป หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกแปด หก หกเก้า และหกสามนะครับ ในที่นี้เราก็จะเริ่มตัดอย่างนี้นะครับ เอสก็จะเอาสูตรสิบหน่วยสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองมาคัดเลือกจากชุดนี้นะครับ ก็เนื่องจากเราอยากรู้ว่าตัวไหนคือตัวเด่นนะครับ สำหรับสูตรที่หนึ่งงวดนี้ ก็ถือว่าเข้าไปที่เจ็ด นะครับ ก็จะเป็นงวดที่ สามสิบเอ็ดของเรานะครับ ถ้าเราเอาสิบหน่วยสูตรนี้มาคัดเลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากชุดนี้ หกศูนย์ ตัวนี้ก็จะ ไม่มีนะครับ หกหนึ่ง ก็ถือว่าติดหนึ่งตัวนี้อยู่ หกสอง ได้ หกสี่ ได้ หกแปด ก็ถือว่าไม่มีครับ หกเก้า ก็ไม่มีครับ หกสาม มีตัวนี้นะครับ เออ ก็ยังเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะมาดูสูตรที่สองนะครับ สิบหน่วยนะครับ สำหรับสูตรนี้ก็ถือว่าเข้าไปที่เจ็ดตัวนี้ครับ เออ สูตรนี้วิธีใช้ของเรานะครับ ก็คือเอาหนึ่งตัวนี้มาตั้งเลยนะครับ หนึ่ง เพิ่มอีกตัวได้สอง เพิ่มอีกตัวได้สาม ลบแต้มได้ศูนย์ ลบแต้มได้เก้านะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เราจะเอาเก้าศูนย์หนึ่งสองสามมาคัดเลือก จากชุดนี้ หกหนึ่งก็ถือว่ายังติดหนึ่งตัวนี้อยู่หกสอง ตัดไม่ลงหกสี่ก็ถือว่าไม่มีอยู่ในชุดนี้นะครับ ตัดออกเลยนะครับ หกสามติดสามอยู่นะครับ ถ้างานตัวเด่นของเราวันนี้ ก็จะมีหกหนึ่งหกสองหกสามนะครับตัวที่ไม่โดนตัด หกสอง หกสามนะครับ ก็จะมีสามคู่นะครับ สำหรับตัวกันของเราเราจะเอาอย่างนี้นะครับ ตัวกัน วิธีของเราตัวนี้ก็จะเป็นวิธีที่หนึ่ง นะครับ วิธีที่สองเราก็จะใช้อย่างนี้ เอจะยึดตัวนี้นะครับ คือสี่หกเจ็ดตัวนี้นะครับ สู้นี้สามสิบสี่งวด มันเดินดีนะครับเอจะขอยึดตัวนี้นะครับ ถ้าเรายึดสี่หกเจ็ดตัวนี้ เอจะมาเอาตัวนี้ต่อนะครับ เอจะดึงตัวนี้ครับตัวที่ติดสี่หกเจ็ดก็คือ หกสี่ เจ็ดสาม นะครับก็คือเอจะเลือกชุดนี้เลยนะครับ เอก็ดึงมาตรงนี้เรียบร้อยครับอืม แล้วในที่นี้เราก็จะเลื่อน ตัดอย่างนี้นะครับ ก็มาดูตัวนี้นะครับ สูตร สิบหน่วยสูตรนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ก็จะตัดไปที่ เจ็ดสี่ไม่ได้สี่แปดห้าเจ็ด เก้าสี่สี่ศูนย์หกแปด หกแปดตัวนี้ก็ถือว่าไม่มีนะครับไม่มีอยู่ในชุดนี้นะครับยังงงนะครับหนึ่งสี่ หกเก้าก็ไม่มีครับ หกศูนย์ไม่มีครับ สองสี่ เก้าเจ็ดตัดออกเลยครับ เจ็ดศูนย์ก็ออกไปครับ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด มันยังติดหนึ่งตัวนี้อยู่นะครับ สองหก สองเจ็ดหกสามยังไม่ได้นะครับ ก็สูตรที่สองเราจะเอาเก้าศูนย์หนึ่งสองสามมาคัดเลือกจากชุดนี้นะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามหกสี่ตัวนี้ก็จะตัดออกไปครับ เจ็ดสี่ก็ออกไปครับสี่แปดไม่มีนะครับห้าเจ็ด เก้าสี่ยังติดเก้าตัวนี้อยู่นะครับให้สังเกตดีๆครับ สี่ศูนย์หนึ่งสี่ สองสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สอง หก สองเจ็ด หกสาม ก็จะเริ่มตัดต่อไปนะครับ ก็คือเราจะสังเกตสูตร ดี หนึ่ง ดี สอง ตัวนี้ครับ ถ้า ดี หนึ่ง ดี สอง ตัวนี้จับคู่ได้ตัวนะครับ เจ็ดสาม ตัวนี้ก็จะโดนตัดออกไปนะครับ ก็เนื่องจากตัวนี้มีสามเออตัวนี้มีเจ็ดตัวนี้ไม่มีสามนะครับยังงงนะครับ ก็เก้าสี่ ตัวนี้มีเก้าตัวนี้มีสี่ได้นะครับสี่ศูนย์ ได้ครับหนึ่งสี่ ได้สองสี่ ได้หนึ่งหก ได้นะครับหนึ่งเจ็ดก็ยังได้อยู่นะครับสองหกยังได้ สองเจ็ดได้หกสามได้นะครับ อืมอย่างนี้นะครับ เอเอ็ดลืมตัวนี้นะครับคือสู้ สิบหน่วยนะครับ มันต้องมีสามสู้นะครับเออยังงงนะครับ ยังสูตรนี้ครับเออเอ็ดลืมตัวนี้นะครับ สูตรนี้ก็เดินต่อเนื่องอยู่นะครับมันก็จะลุกไปหนึ่ง งวดสองงวดสามงวดนะครับ งวดที่เข้าเจ็ด เออหนึ่งเจ็ดเจ็ดตัวนี้ก็มานะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สามสิบสี่ งวดนี้ก็จะได้แปดเก้าสูตรที่หนึ่งแปดเก้านะครับ และสูตรที่สองก็แปดเก้า เอ็ดก็เขียนมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับแปดเก้าแปดเก้านะครับ ถ้าเราเอาแปดเก้าตัวนี้มาคัดจากชุดนี้นะครับตัวนี้เอฟลืม ตรงนี้นะครับ ไม่มีเลยนะครับ หกหนึ่งก็ไม่มีนะครับหกสองก็ไม่มีครับหกสามก็ไม่มีนะครับ ก็ถือว่าวิธีที่หนึ่งของเรา ตัวนี้ก็จะโดนตัดออกไปหมดเลยนะครับเออ ถ้างั้นเราก็จะมาเลือกชุดนี้นะครับ แปดเก้า เก้าสี่ก็ถือว่าตัดไม่ได้นะครับเออสี่ศูนย์ออกไปเลยครับ หนึ่งสี่ก็ออกไปเลยครับ สองสี่ไม่มีเลยครับ หนึ่งหก ไม่มีหนึ่งเจ็ดก็ไม่มี ตัวนี้ก็ถือว่าไม่มีเลยนะครับ ยังเหลือแค่คู่เดียวนะครับ เก้าสี่นะครับ เออได้แค่คู่เดียวนะครับงวดนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะโดนตัดออกไปเลยนะครับแอดจะไม่เอาแล้วนะครับหวังว่า เอฟ ซี คงจะเข้าใจนะครับ วิธีที่สามเราก็จะเลือกอย่างนี้ต่อนะครับ วิธีที่สามนะครับ แอดก็จะเลือกแต้มนะครับ แต้มในงวดนี้ ถ้าเราใช้สามสู้มันก็จะชนไปที่หกเจ็ดแปด ถ้าเราใช้สี่สู้มันก็จะชนไปที่เจ็ดตัวเดียวนะครับ ถ้างั้นเอจะขอเลือก สี่สู้เลยนะครับ ถ้าเราให้เด่นไปที่เจ็ด แต้มไปที่เจ็ดนะครับแอดก็จะมาเลือกชุดนี้นะครับ เราก็จะมาเลือกชุดนี้ ตัวนี้คือแต้มนะครับแต้มศูนย์ ก็จะมีสองแปดเจ็ดสามหกสี่หนึ่งเก้านะครับหวังว่า เอฟ ซี จะเข้าใจนะครับ ถ้าเราให้ สี่สู้เต็มไปที่เจ็ดเอจะดึงตัวนี้ครับเจ็ดศูนย์หนึ่งหกสองห้านะครับ แอดก็ดึงมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับอืม คือเจ็ดศูนย์หกหนึ่งสองห้านะครับ อย่างนี้นะครับ เอจะเอาอย่างนี้นะครับ ก็คือจะเอาตัวเด่นไปที่เก้าสี่ ชุดสามรองก็จะไปที่หกหนึ่งหกสองหกสามเจ็ดศูนย์นะครับและสองห้านะครับเอจะดึงตัวนี้นะครับมาตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ เอฟ ซี งงและดูลายตานะครับ เราก็ดึงมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับคือตัวนี้นะครับ ชุดนี้ก็คือเอาตัวนี้ นะครับ เอฟ ซี ยังงงนะครับ ถือว่าเราสรุปได้สอง สี่ หกชุดนะครับ เอออย่างนี้นะครับ ถ้า เอฟ ซี ชอบวิธีที่หนึ่งก็เอาตัวนี้ วิธีที่สองก็เอาตัวนี้วิธีที่สามก็เอาตัวนี้นะครับ แต่ส่วนตัวเราเราก็จะชอบไปที่จุดนี้เลยนะครับอืมครับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้า เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็ลองดูได้นะครับแต่ถ้าไม่ชอบก็ดูแค่ความบันเทิงก็พอนะครับ ถ้าแอดมีเวลาแอดจะมาสรุปอีทีให้ เอฟ ซี ดูนะครับถ้าไม่มีเวลาก็จะเอาชุดนี้เลยนะครับ